ใบงานที่ 3.1 นะครับ อันนี้เราทดลองคุณสมบัติของซีเนอร์ไดโอด อันดับแรกเนี่ยในรูปที่ 3.23 เนี่ยเป็นการต่อแบบ forward bias หมายความว่าเราเอาไฟบวกนะครับ จากแรงดันนะฮะจาก power supply เนี่ยเรามาจ่ายที่ขั้วนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ไฟลบจ่ายฝั่งนี้ อันนี้เราเรียกเป็น forward มันจะทำงานเหมือนกับไดโอดทั่วไป นั่นหมายความว่า แรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้มันจะอยู่แรงดัน holding แล้วก็กระแสก็จะไหลผ่านเต็มที่เลย นะครับ แล้วกระแสแรงดันที่ตกคร่อมก็จะเท่าเดิมนะครับ อันนี้เรามาทดลอง เอานะครับ ผมจะต่ออย่างนี้นะ อันนี้คือไฟบวกเข้าฝั่งนี้ ไฟ กาวเข้าฝั่งนี้ ไฟลบเข้าฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้มันต่อแบบ forward bias ธรรมดา ดังนั้นซีเนอร์จะทำงานแบบ forward เหมือนกับไดโอดเลยนะครับ อันนี้เราวัดกระแสนะครับ ต้องเป็นอนุกรมกัน ส่วนนี้เราก็วัดแรงดันตกคร่อม VD อันนี้เป็นวัดโวลต์นะครับ อ่ะ เอาก่อน ตอนนี้เราต่อวงจรนะครับ0โวลต์0โวลต์ไอวัดแรงดัน ID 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 อันนี้ ID ก็0โวลต์นะครับ ต่อมาก็ VD VD ก็0โวลต์นะครับ ต่อไปวัดเป็น2โวลต์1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 โวลต์ อันนี้แรงดัน1โวลต์ขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่อไปกระแส ID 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 ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับต่อไป VD VD ขึ้นแล้วหน่อยนึงนะครับ VD ขึ้นแล้วนะครับVD ขึ้นแล้ว นะครับ ต่อไป2โวลต์ นี่ ID ขึ้นแล้วนะครับ ID ขึ้นแล้วประมาณ 10มิลลิแอมนะครับ10มิลลิแอม อันนี้ก็ขึ้นเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.7 นะครับ 0.7 ต่อไป 5 โวลต์ใช่ไหม5 โวลต์นะเนี่ย5โวลต์นะครับ5โวลต์ ID เท่าไหร่ครับ ID ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 26 โวลต์26 มิลลิแอม ID 26 มิลลิแอม VD เท่าเดิมนะครับ ประมาณ 0.7 0.7 โวลต์ต่อไป 8 โวลต์นะครับ 8 โวลต์เราจะปรับ 8 โวลต์ 8 โวลต์ปั๊บID ของเราขึ้นมาที่ 50 แล้วนะครับ 50 มิลลิแอม แล้วก็ VD จะเท่าเดิมนะครับ ประมาณ 0.7 โวลต์เหมือนเดิมอ้าวต่อไป 10 โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะปรับ 10 โวลต์ input 10 โวลต์ นี่ 10 โวลต์ I เท่ากับเท่าไหร่ครับ ID เท่ากับประมาณ 70 นะครับ 70 มิลลิแอม VD เท่าเดิมนะครับ VD เท่าเดิม